หมู่ 151 เป็นเหตุกรจาติกวณิชพรรคชาติพัฒนากล้าโร่ชี้แจงหลังถูกชาวเน็ตถล่มกล่าวหาแขวะพิธาพรรคก้าวไกลโดนกกต.จ่อฟันมาตรา 151 กลายเป็นกระแสดราม่าในสังคมหลังจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ไม่รับคำร้องคดีหุ้นสื่อแต่จำนวน 42,000 หุ้นของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยเนื่องจากเหตุคำร้องยื่นเกินระยะเวลาตามกฎหมายกำหนดแต่ทางกกต.มีมติรับเรื่องไว้พิจารณาตามมาตรา 151 ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญจากประเด็นดังกล่าวหลังนายพิธาจ่อโดนฟันมาตรา 151 ตามรัฐธรรมนูญกลายเป็นที่ไม่พึงพอใจของคนที่เชียร์ก้าวไกลล่าสุดนายกรจาติกวณิชพรรคชาติพัฒนากล้าโดนหางเลขไปด้วยหลังมีคนไปขุดภาพเจอนายกรถ่ายภาพคู่กับรถทะเบียน 151 โดยชาวเน็ตกล่าวหาว่าเป็นการแขวะพิธาพรรคก้าวไกลงานนี้นายกรโร่ชี้แจงว่าภาพนี้ผู้ช่วยผมถ่ายตั้งแต่ 2-3 วันก่อนแล้วเป็นวันสบายๆทานอาหารเช้ากันเขาเห็นผมถือตะกร้าให้ภรรยาและบอกว่ามันเข้ากับสีเสื้อที่ใส่ก็เลยถ่ายไว้แล้วเอาไปโพสต์ส่วนตัวของเขารถคันนี้จอดอยู่ลานจอดรถหน้าร้านคาเฟ่จอดอยู่หลายคันรถใครก็ไม่ทราบต้องขออภัยต่อเจ้าของรถด้วยนะครับที่กลายเป็นดราม่าวันที่โพสต์ยังไม่มีข่าวเรื่องมาตรา 151 หรืออะไรเลยทุกอย่างจึงเป็นเรื่องบังเอิญที่ไม่เป็นเรื่องอย่างสิ้นเชิงขอบอกว่าผู้ช่วยผมไม่ได้มีเจตนาอันใดและเดิมทีผมเองไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามีการโพสต์รูปนี้ส่วนตัวนั้นผมไม่ชอบการแซะอะไรไร้สาระแบบนี้ส่วนในกรณีปัญหาทางกฎหมายของคุณพิธานั้นผมรู้สึกเสียดายที่มีอุปสรรคมากมายกีดกันความต้องการของประชาชนจำนวนหนึ่งที่จะได้นายกรัฐมนตรีที่เขาเลือกมาผมเองแสดงความเห็นไว้ตั้งแต่หลังการเลือกตั้งว่าผมอยากให้การรวมตัวตั้งรัฐบาลโดยพรรคที่หนึ่งกับพรรคที่สองประสบความสำเร็จและความเห็นผมที่อยากให้ระบอบประชาธิปไตยของเราเดินหน้าไปอย่างราบรื่นก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้หลังจากที่แฟนคลับพรรคส้มได้กดดันให้คุณพิธากลับคำในการเชิญพรรคชาติพัฒนากล้าเข้าร่วมรัฐบาลพร้อมกับด่าทอกล่าวหาผมต่างๆนานาซึ่งผมก็ไม่เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลหรือคุณพิธาแม้แต่ครั้งเดียวในทางตรงกันข้ามช่วงที่ผ่านมามีคนที่ผมรู้จักมากมายที่เลือกพรรคก้าวไกลและมาบ่นกับผมว่าผิดหวังในหลายๆการแสดงออกของคนของพรรคไปจนถึงเรื่องนโยบายที่หาเสียงไว้และส่งสัญญาณว่ายังอาจจะทำไม่ได้ผมก็บอกให้ทุกคนใจเย็นให้โอกาสเขาก่อนดังนั้นผมอยากเห็นทุกท่านตั้งสติกันหน่อยครับโอกาสมันมากับความรับผิดชอบและเป็นดาบสองคมเสมอส่วนประเด็นเรื่องกฎหมายก็เป็นเรื่องที่นักการเมืองทุกคนต้องตระหนักและให้ความสำคัญผมเองก็เคยโดนพรรคอนาคตใหม่ยื่นร้องเรียนเพื่อถอดถอนผมจากการเป็นสส ด้วยกฎหมายเดียวกันคือได้กล่าวหาว่าผมถือหุ้นสื่อทั้งที่หุ้นที่ผมถือนั้นคือบริษัทเกษตรเข้มแข็งที่ผมและทีมตั้งขึ้นมานำร่องทำนโยบายเกษตรพรีเมียมช่วยชาวนาไทย ประเด็นถือหุ้นสื่อผมและเพื่อนสสอีกหลายสิบคนที่ถูกกล่าวหาโดยอนาคตใหม่ ก็ต่อสู้ทางกฎหมายและชี้แจงตามข้อเท็จจริงไปซึ่งส่วนตัวนั้นผมมองว่ากฎหมายนี้หยุมหยิมเกินไป และส่วนตัวไม่เคยยื่นฟ้องร้องใครด้วยกฎหมายนี้แต่ก็เคารพสิทธิของอนาคตใหม่ในวันนั้นที่จะใช้กฎหมายนี้เป็นเครื่องมือทางการเมือง พูดไปคนเชื่อก็คงเชื่อคนที่มีอคติก็คงเลือกที่จะไม่เชื่อแต่ผมขอพูดแค่ว่า คนที่รู้จักผมดีจะรู้ว่าถ้าผมจะว่าอะไรใครผมไม่มาแอบแซงโง่แซงโง่แบบนี้ครับผมซัดตรงๆแน่นอน